สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Money Talk ชวนคุยเรื่องเงิน วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องจริงที่ทั้งน่าสนใจ แล้วก็สะท้อนปัญหาของหลายคู่รักเลยค่ะ เรื่องของเงินเงินทองทองที่บางทีไม่ใช่แค่เรื่องการใช้จ่าย แต่กระทบไปถึงความสัมพันธ์เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องวันนี้เป็นคู่รักวัยทำงานโรงงาน อายุแค่ ยี่สิบ กลางๆเอง รายได้ไม่ใช่ว่าน้อยนะ รวมกันก็เดือนละประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ถ้ามี โอ ที มากๆก็อาจจะถึง สี่หมื่น ด้วยซ้ำ ฟังดูแล้วก็น่าจะพอใช้ชีวิตสบายๆได้ใช่ไหมคะ แต่เอาเข้าจริงเท่ากลับเหลือเงินเก็บต่อเดือนแค่พันกว่านิดๆเท่านั้นเอง
แค่ได้ยินก็รู้แล้วค่ะว่านี่คือปัญหาใหญ่ เพราะเงินหมุนเวียนเหลือน้อยมาก แค่ค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้การเงินสะดุดทันที ยิ่งทนที่ทำงานโรงงาน รายได้ต้องพึ่ง โอ ที เป็นหลัก เท่าไหนไม่มี โอ ที รายได้ก็ตกลงทันตา และนั่นหมายความว่าการเงินก็เปราะบางจามไปด้วยค่ะ
ปัญหามันชัดขึ้นตอนที่ฝ่ายชายตัดสินใจทำประกันชีวิตให้แม่ค่ะ เบี้ยเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท ฟังดูอาจไม่มากนะจ๊ะ แต่สำหรับคู่ที่เหลือเงินหมุนจริงๆ ต่อเดือนเพียงพันกว่าบาท มันคือภาระที่หนักเกินไปแล้ว และที่สำคัญคือเขาไม่ได้ปรึกษากับแฟนก่อน ทำให้กลายเป็นประเด็นใหญ่
ใช่ค่ะ เพราะทั้งคู่กำลังตั้งใจเก็บเงินเพื่อซื้อรถคันแรก ฝ่ายหญิงเลยมองว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ตอนนี้ต้องรวมพลังไปสู่เป้าหมายนั้น การที่แฟนไปตัดสินใจใช้เงินเพิ่ม โดยไม่คุยกันก่อน จึงถูกมองว่าไม่เป็นรับผิดชอบต่ออนาคตร่วมกันค่ะ
ตรงนี้หลายคนคงเข้าใจความรู้สึกได้เลยนะคะ เวลาเราวางแผนอะไรกับใครสักคน แล้วอีกฝ่ายไปเปลี่ยนแปลงอะไรเองโดยไม่ปรึกษา มันไม่ได้กระทบแค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันทำให้ความไว้ใจสั่นคลอนด้วย แต่อีกมุมนึงก็เข้าใจฝ่ายชายเหมือนกันค่ะ เขาคงรู้สึกว่าอยากทำอะไรให้แม่บ้าง อยากมีหลักประกันไว้ให้ท่าน แต่สิ่งที่เขามองข้ามไปคือสถานการณ์การเงินที่แทบไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับภาระใหม่ๆแล้ว ต่อให้ความตั้งใจดี แต่ผลลัพธ์กลับสร้างปัญหามากกว่าเดิมค่ะ จริงค่ะ พอเรามองลึกลงไปจะเห็นว่าปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่ประกันอย่างเดียวนะ แต่มันคือรากฐานทางการเงินที่ยังไม่แข็งแรง รายได้หลักไม่พอ รายได้เสริมไม่แน่นอน รายจ่ายตายตัวสูง ทำให้สภาพคล่องตึงมาก เมื่อไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน การเพิ่มภาระเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีได้
แล้วอย่าลืมนะคะ ว่าทั้งคู่ก็ยังมีความฝันใหญ่คือการซื้อรถนะคะ ทุกเดือนซ้อมเก็บเงิน หมื่นสองพัน เพื่อดูว่าจะไหวไหม แต่พอคิดจริงๆ แค่ค่างวดอย่างเดียวก็ถือว่าหนักแล้วไหนจะค่าน้ำมัน ค่าประกันค่าซ่อมบำรุงอีกเพียบ สุดท้ายอาจไม่ใช่แค่ไม่มีรถนะคะ แต่ยังมีหนี้เพิ่มอีกค่ะ
ใช่ค่ะ บางทีเรามักจะโฟกัสไปที่สิ่งที่อยากได้ แต่ลืมคำนวณว่าภาระที่ตามมามันมากกว่าที่คิด บางคนคิดแค่ว่ามีเงินผ่อนรถหมื่นสองก็พอ แต่จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายรวมอาจจะทะลุไปถึง หมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น ต่อเดือนเลยก็ได้นะ
พอมาเจอเรื่องประกันเพิ่มเข้าไปอีก แฟนสาวก็เลยระเบิดออกมากลายเป็นดราม่าใหญ่ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราย้อนกลับไปดูดีๆ สิ่งที่ควรโฟกัสก่อนคือการสร้างสภาพคล่องและเงินสำรองฉุกเฉินเพราะค่ะ เพราะตอนนี้พวกเขามีเงินเหลือพันกว่าบาทต่อเดือน ซึ่งไม่พอจะรับมืออะไรเลย นี่แหละค่ะคือบทเรียนสำคัญ ถ้าเรายังไม่มีเงินสำรอง ไม่มีเงินเพื่อเหตุการณ์ไม่คาดคิด เราไม่ควรรีบสร้างภาระใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำประกันที่เกินกำลัง หรือการซื้อรถที่ยังไม่พร้อม การจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้องคือหัวใจของการเงินที่มั่นคงครับ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องประกัน หลายคนก็มักจะคิดว่าอยากทำให้พ่อแม่ก่อน แต่จริงๆ แล้วหลักการคือเราควรดูว่าใครคือเสาหลัก ถ้าเสาหลักล้ม ใครจะกระทบมากที่สุด คนคนนั้นแหละที่ควรมีความคุ้มครองก่อน ซึ่งในเคสนี้ก็คือฝ่ายชายเอง เพราะรายได้ของเขามีคนพึ่งพาหลายคน ทั้งแฟนและแม่ ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเขามีประกันสำหรับตัวเอง อย่างน้อยถ้าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ คนที่เหลือก็ยังมีเงินก้อนพอจะตั้งหลักได้ระยะหนึ่ง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ รายได้หลักหายไปหมด แล้วทุกคนต้องลำบากทันที ฟังแล้วก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองนะคะ จากการมองว่าประกันทำให้คนอื่น กลายเป็นประกันที่ช่วยปกป้องครอบครัวได้ ถ้าเราที่เป็นเสาหลักเกิดอะไรขึ้นมา แบบนี้จะเห็นความสำคัญมากขึ้น และไม่ใช่แค่ทำเพราะเกรงใจใคร หรือถูกชวน แต่ทำเพราะมันจำเป็นจริง ๆ ค่ะ แล้วอีกเรื่องที่อยากเน้นคือการสื่อสารค่ะ ปัญหานี้ถ้าเขานั่งคุยกันจริง ๆ อธิบายเหตุผล บอกความตั้งใจมันอาจไม่บานปลายขนาดนี้ก็ได้ คู่รักหลายคู่เวลาเจอปัญหาเงินก็มักจะเก็บเงียบ คิดว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจเอง แต่จริง ๆ แล้วไม่พูดคือช่องว่างที่ทำให้ปัญหาบานปลายค่ะ ใช่ค่ะ การเงินกับความรักมันไปด้วยกันเสมอ ถ้าเราเปิดใจคุยกัน ตั้งเป้าหมายร่วมกัน ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆอย่างโปร่งใส มันจะช่วยเสริมทั้งความมั่นคงทางการเงิน และความสัมพันธ์ไปพร้อมกันค่ะ สรุปแล้วเรื่องนี้สอนเราหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคืออย่าพึ่งพารายได้ที่ไม่แน่นอนอย่าง โอ ที มากเกินไป ต้องมองรายได้ประจำเป็นหลัก สอง คืออย่าข้ามขั้นพื้นฐานเรื่องสภาพคล่องและเงินสำรอง สาม คือประกันควรทำเพื่อปกป้องเสาหลักก่อน และสุดท้ายคือเป้าหมายใหญ่ๆอย่างการซื้อรถ ต้องดูให้ชัดว่าพร้อมจริงหรือยัง ฟังแล้วอาจรู้สึกว่าเยอะนะคะ แต่ถ้าเราทำได้ตามลำดับทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเองค่ะ การเงินไม่ใช่เรื่องยากเกินไป แต่ต้องรู้จักจัดลำดับให้ถูก และต้องไม่ลืมว่าเงินทุกบาทมีผลกับความสัมพันธ์ของเราเสมอค่ะ หวังว่าเรื่องราววันนี้จะทำให้ใครหลายคนได้หันกลับมามองการเงินของตัวเองนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดที่สบายจริง ๆ หรือกำลังเสี่ยงโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมคุยกับคู่ของคุณด้วยนะคะ การวางแผนการเงินที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ที่เรามีเงินเยอะ แต่คือการที่เราเข้าใจกันและตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าของ Money Talk ชวนคุยเรื่องเงิน เรายังมีอีกหลายเรื่องที่หยิบมาจากชีวิตจริง มาเล่าให้ฟังกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามฟังจนจบวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ